せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่140ตลอดทั้งคืนเงียบสงบไร้เรื่องราว เช้าวันถัดมา เจ้าจิงที่ตื่นนอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง สวมชุดมงคลสีแดงสดสำหรับเจ้าบ่าว ภายใต้การปรนนิบัติของสาวใช้ข้างกาย ยังไม่ทันถึงฤกษ์ดี ก็ออกจากห้อง เพราะทนไม่ไหวอีกต่อไป สั่งขบวนรับเจ้าสาวให้เตรียมการ เขาจะไปรับว่าที่เจ้าสาวที่จวนเซียวหยวนโหด้วยตนเอง เหล่าบ่าวไพร่ในจวนอ๋อง เห็นเจ้านายของตนมีท่าทีลิงโลดร้อนใจถึงเพียงนั้น ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ทั้งที่อีกไม่นานก็จะได้อภิเษกพระชายาเข้าประตูจวนแล้ว ท่านอ๋องกลับเป็นดั่งเด็กน้อยที่แย่งขนมมาไม่ได้ รีบร้อนจะรับอีกฝ่ายมาให้ได้ ถึงอย่างไรเจ้าสาวก็เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองหลวง ว่ากันว่ามีความสามารถเกินมนุษย์ วรยุทธ์ล้ำเลิศ ยังต้องกลัวว่านางจะถูกคนอื่นลักพาตัวหรือไร เจ้าจิงกลับไม่ได้ใส่ใจคำพูดเย้ยหยันของคนอื่น เขาสั่งให้ขบวนรับเจ้าสาวรีบเตรียมตัวออกเดินทางก่อนถึงฤกษ์ยามที่กำหนดไว้หนึ่งชั่วยาม เรื่องแบบนี้ไปเร็วดีกว่าไปสาย หากไปถึงช้าเกินไป อย่างมากก็แค่รออยู่หน้าประตูจวนโหนานอีกนิด ไม่ว่าอย่างไรก็ทำให้รู้สึกสบายใจ มากกว่ารออยู่เฉยๆในจวน คนทั้งหมดไม่อาจต้านทานความดึงดันของท่านอ๋อง คนเป่าปีก็เป่าปี คนตีค้องก็ตีค้อง เพียงไม่นานก็มีชาวบ้านจำนวนมากที่มามุงดูเหตุการณ์อยู่ตรงหน้าประตูจวนอ๋อง ชาวบ้านเหล่านี้ต่างได้ยินข่าวมานานแล้ว ว่าวันนี้เป็นวันมงคลที่เซอร์เจิงอ๋องจะอภิเษกพระชายา ว่ากันว่าหากได้มอบคำอวยพรอันเป็นที่ถูกใจแด่ท่านอ๋อง จะได้รับรางวัลจากท่านอ๋องด้วย เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นจึงเตรียมตัวพร้อมสรรพตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง รอให้ประตูจวนอ๋องมีเสียงเป่าปี่ตีฆ้องดังขึ้นเมื่อไร พวกเขาจะได้ตามติดขบวนรับเจ้าสาวไปร่วมชมงานมงคล ไม่ต้องพูดถึงว่ายามนี้เจ้าจิงที่ขี่ม้าสีขาวจะยินดีปานใด อีกไม่กี่ชั่วยามลั่วเจิงก็จะเป็นสตรีของเขาอย่างเป็นทางการ เพียงคิดถึงจุดนี้ เขาก็รู้สึกว่าโลหิตทั่วกายเดือดพล่าน ที่แท้การรักใครสักคนสามารถทำให้เขาไม่ใส่ใจกับสิ่งอื่นใดได้ถึงเพียงนี้ เขาไม่อาจจินตนาการได้เลยว่า หากใต้หล้านี้ไม่มีสตรีเช่นไปลั่วเจิง เขาจะยังมีความจำเป็นและคุณค่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ อารมณ์ทอดถอนใจแปลกประหลาดนี้อัดแน่นอยู่ภายใน เจ้าจิงแทบทนไม่ไหว อยากบุกเข้าประตูจวนโหเสียเดี๋ยวนี้ อุ้มสตรีผู้เป็นที่รักขึ้นหลังม้าของตน ออกท่องเที่ยวไปทั่วล่าร่วมกับนาง เป็นคู่ครองที่แม้แต่เทพเซียนยังต้องอิจฉา ยิ่งใกล้จวนโหมากเท่าไร สภาพจิตใจของเขาก็ยิ่งร้อนรนยากจะสงบ แม้จวนเซียวหยวนโหอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม ความกังวลกลับยิ่งรุนแรง ขณะนี้เอง สตรีหน้าตางดงามในชุดสีชมพูคนหนึ่งเดินออกมาจากประตูข้างของจวนโห เจ้าจริงที่อยู่บนหลังม้ามองเพียงแวบเดียวก็แยกแยะออกว่าสตรีชุดสีชมพูนางนี้คือจูเหลียน สาวใช้ข้างกายลั่วเจิง เมื่อเห็นสตรีนางนี้ ดวงตาของเจ้าจิ่งพลันหรี่ลงโดยไม่รู้ตัว ในเวลาเช่นนี้ทำไมจูเหลียนถึงอยู่ที่นี่ได้ นางควรอยู่ในห้องคอยปรนนิบัติคุณหนูที่กำลังจะออกเรือนมิใช่หรือ ท่านอ๋องเพคะ เพียงชั่วขณะที่เจ้าจิ่งเหม่อลอย จูเหลียนก็วิ่งมาตรงหน้าม้าสีขาวของเขา ด้วยสีหน้าขาวซีด ร้องเรียกเขาเสียงเบาด้วยความร้อนรน แทนความหมายให้เขาลงมาเพื่อพูดจา หัวใจของเจ้าจิ่งกระตุกวูบ สังหรณ์ไม่ดีแผ่ซ่านในใจ เจ้าจิ่งพลิกกายลงจากหลังม้า ถามสีหน้าเคร่งขรึมว่า เกิดเรื่องใช่หรือไม่ จูเหลียนชะโงกหน้าเข้ามาหาใกล้ๆ กระซิบเสียงเบาข้างหูหลายประโยค หลังจากที่ได้ฟังถึงกับตกใจยกใหญ่ เจ้าว่าอะไรนะ ชู จูเหลียนยกมือทำท่าจุปาก ท่านอ๋องอย่าทรงโมโหไป เชิญท่านเสด็จเข้าไปในจวนดีกว่าเพคะ ชาวบ้านทั้งหลายที่กำลังมุงดูเหตุการณ์อยู่หน้าประตูจวนโห ล้วนแสดงสีหน้าไม่เข้าใจออกมา ตามธรรมเนียมการแต่งงานของแคว้นต้าฉี ตราบที่เจ้าสาวยังไม่ได้ถูกสี่เผอแบกออกมา เจ้าบ่าวจะก้าวเข้าประตูบ้านเจ้าสาวส่งเดชมิได้ แต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเห็นกับตาตัวเองว่าเซ่อเจิงอ๋องไม่สนใจสิ่งอื่นใด เพียงยกเท้าด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ก้าวเข้าประตูจวนโหไปโดยตรง พริบตานั้นทุกคนต่างคาดเดากันไปว่า หรือการอภิเษกสมรสครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นอีก เจ้าจิงย่อมไม่ใส่ใจสายตาของผู้อื่น ตอนที่จูเหลียนพูดกับตัวเองกับปากว่าคุณหนูของนางหายตัวไป เขารู้สึกหน้ามืด เกือบหมดสติต่อหน้าคนจำนวนมากไปทั้งอย่างนั้นลั่วเจิงหายตัวไป เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้อย่างไร องครักษ์ในจวนเซียวหยวนหอ คุ้มกันแน่นหนา คนนอกที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีทางย่างกรายเข้าสู่ภายในได้โดยง่ายแน่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าไปลั่วเจิงฝึกวรยุทธ์มาตั้งแต่เด็ก วรยุทธ์และความสามารถของนางไม่เป็นรองเขาเลย ที่สำคัญที่สุดคือ นางฉลาดล้ำลึก รับมือสถานการณ์ได้ดี หากมีคนกล้าคิดร้ายต่อนางจริง ไม่มีทางที่จะหายไปจากจวนหอ อันใหญ่โตหลังนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เห็นอย่างแน่นอนแต่จากคำพูดของจูเหลียน เมื่อคืนนี้หลังจากที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปและไปฮูหยินพาคุณชายน้อยไปจากไป คุณหนูก็อาบน้ำเข้านอนทันที นางกับหมิงเย่ซึ่งเป็นสาวใช้ที่คอยเฝ้าดูแลในยามราตรีล้วนเป็นคนรู้สึกไว หากมีความเคลื่อนไหวใดๆ ไม่มีทางที่พวกนางจะไม่รู้ตัวแม้แต่นิดเดียวแต่เช้าวันถัดมา ตอนที่พวกนางเข้าห้องไปเตรียมสางผมสวมชุดเจ้าสาวให้คุณหนูของตน กลับพบว่าเตียงว่างเปล่า คุณหนูของพวกนางหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เพียงข่าวนี้แพร่ออกมา จวนไปพลันตกอยู่ท่ามกลางความโกลาหล พวกไปเจิ้งเจียกับฮูหยินผู้เฒ่าไป รีบสั่งให้บ่าวรับใช้ค้นหาจนทั่ว ที่น่าเสียดายคือจนบัดนี้ยังไม่พบร่องรอยใดๆเสียทียามเฝ้าประตูของจวนหอ ได้ยินแต่ไกลว่าขบวนรับเจ้าสาวของจวนอ๋องมาถึงก่อนกำหนดหนึ่งชั่วยามกว่า หลังจากรายงานต่อท่านหอ สุดท้ายไปเจิ้งเจียตัดสินใจบอกเรื่องที่บุตรสาวหายตัวไปกับท่านอ๋องตามความเป็นจริง เขารู้ดีแก่ใจว่าจวนโหปิดบังเรื่องนี้ได้ไม่นานแทนที่จะหาวิธีปิดบัง มิสู้ดึงเจ้าจิ่งมาช่วยกันคิดหาวิธีดีกว่า หลังจากที่ได้ทราบความเป็นมาของเหตุการณ์ เจ้าจิ่งไม่รอช้า รีบไปยังเรือนฉี่ฟาง อันเป็นสถานที่เกิดเหตุทันที ในลานไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ข้าวของในเรือนก็ไม่ได้ถูกแตะต้อง ชุดเจ้าสาวสีแดงสด แขวนอยู่บนฉากกั้น มงกุฎหงส์ที่แสนสะดุดตา ถูกวางไว้บนโต๊ะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่มิได้รับความเสียหายใดๆ พวกเจ้าสองคนเป็นคนที่อยู่กับลั่วเจิงในเรือนหลังนี้นานที่สุด และเป็นสาวใช้ที่นางไว้วางใจมากที่สุด จากที่ข้ารู้เมื่อครั้งที่ลั่วเจิงฝึกฝนวรยุทธ์จากเถาซือไฮพวกเจ้าทั้งสองก็ได้เรียนรู้วิชาด้วยเช่นกัน พวกเจ้าจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ เพียงหมิงเย่กับจูเหลียนเห็นสีหน้าของเจ้าจิ่งเคร่งขรึม รีบพากันคุกเข่าลงบนพื้น พูดว่า บ่าวปกป้องคุณหนูได้ไม่ดี ขอท่านอ๋องโปรดลงโทษ เจ้าจิ่งแค่นหัวเราะเย็นชา ฮึตอนนี้ค่อยมาขอให้ข้าลงโทษ ก่อนหน้านี้พวกเจ้ามัวทำอะไรอยู่ หากมิใช่เพราะเห็นแก่ที่สาวใช้สองนางนี้เป็นคนสนิทที่ฝีมือดีที่สุดข้างกายลั่วเจิง ด้วยสภาพอารมณ์ของเจ้าจริง บ่าวไพร่ที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ ไม่มีทางมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ หมิงเย่กับจูเหลียนเองก็อาศัยที่ท่านอ๋องรักใคร่คุณหนูของตนหนักหนา จึงมีความกล้ามากพอที่จะล่วงเกินอีกฝ่ายบ้าง แต่เมื่อเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้นขณะที่พวกนางนึกแค้นเคืองตัวเองอยู่ในใจ ก็เข้าใจว่าในฐานะบ่าวไพร่ของจวนโห พวกนางประมาทเลินเล่อปกป้องคุณหนูได้ไม่ดีพอจริงๆ ทันใดนั้นจูเหลียนกลับเงยหน้าขึ้นกระทันหัน พูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า ท่านอ๋อง บ่าวเพิ่งนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้เพคะ เจ้าจิ่งมองนางด้วยสายตาเย็นชาแวบหนึ่ง พูดมา ตามหลักแล้วบ่าวกับหมิงเย่ซึ่งเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์โสตประสาทและสายตาล้วนว่องไวกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นต่อให้ในเวลากลางคืนหลับสนิทปานใด ขอเพียงมีความเคลื่อนไหวเล็กน้อย บ่าวต้องตื่นขึ้นมาทันที แต่เมื่อคืนนี้บ่าวรู้สึกว่าตนเองหลับลึกมากเพคะ หากหลับสนิทโดยไม่ฝันตลอดทั้งคืน เมื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ควรรู้สึกสดชื่นแจ่มใส ร่างกายเบาสบาย แต่บ่าวกลับรู้สึกว่าแขนขาไร้เรี่ยวแรง ก้าวขาลำบาก เจ้าสงสัยว่าพวกเจ้าถูกวางยาหรือ หมิงเย่เองก็รีบพยักหน้ารับ ถูกต้องเพคะท่านอ๋อง บ่าวเองก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ตอนแรกยังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ แต่เมื่อฟังจูเหลียนพูดเช่นนี้ บ่าวก็รู้สึกผิดปกติจริงๆเพคะ แต่ว่าจูเหลียนขมวดคิ้ว หลายปีก่อนบ่าวได้เรียนวิชาแพทย์จากท่านหมอลี หากถูกวางยาจริง เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด เวลานี้เองไปเจิ้งเสีย พาพวกหูหยินผู้เฒ่าไป เข้ามายังเรือนฉี่ฟางด้วยความร้อนรน เพียงเข้าประตูมา ไปเจิ้งเจียก็ส่ายหน้าให้เจ้าจิ่งทันที กล่าวว่า กระหม่อมเพิ่งส่งบ่าวไพร่ไปค้นหาในรัศมี20 ลี้แล้ว แต่ไม่พบร่องรอยใดๆพะยะค่ะ
ฮูหยินผู้เฒ่าไปร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้า
คนชั่วช้าคนไหนกัน ที่บังอาจลักพาตัวเจิงเอ๋อของข้าไป ถ้าข้ารู้ว่ามันเป็นใคร ข้าจะหั่นศพมันให้เป็นหมื่นชิ้น ให้มาหาตัวแยกร่างเป็นห้าส่วน ท่านแม่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะด่าคนระบายอารมณ์ ตอนนี้ใกล้ได้ฤกษ์ที่เจิงเอ๋อควรออกเรือนแล้ว หากยังหาเจิงเอ๋อไม่พบ เกรงว่าการแต่งงานนี้คงต้องยกเลิก
พูดถึงตรงนี้ไปเจิ้งเจียพูดกับเจ้าจริงด้วยสีหน้าลำบากใจ
ท่านอ๋อง ตระกูลไปของพวกกระหม่อมไม่กลัวเสียหน้า แต่ท่านอ๋องทรงเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ หากชาวบ้านภายนอก รู้ว่าเจ้าสาวหายตัวไปก่อนออกเรือน เกรงว่าจะนินทากันสนุกปาก ทั้งยังอาจหัวเราะเยาะอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นกระหม่อมมีความคิดบังอาจอย่างหนึ่ง ก่อนอื่นขอให้ท่านอ๋องดำเนินพิธีอภิเษกสมรสต่อไปก่อน หาแม่นางสักคนมาเป็นตัวแทนลั่วเจิง ให้นางสวมชุดเจ้าสาว สวมมงกุฎหงส์ปิดหน้าด้วยผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว ให้ท่านอ๋องทรงอภิเษกนางเข้าจวนตามพิธี วันหน้าหากพวกเราหาเจิงเอ๋อพบ เรื่องนี้ก็จบลงเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หากหาเจิงเอ๋อไม่พบ
พูดถึงตรงนี้สีหน้าของไปเจิ้งเจียฉายแววปวดร้าวออกมา พูดด้วยความอับจนว่า
ก็หาข้ออ้างทรงเดชว่าเจิงเอ๋อป่วยหนัก รักษาไม่หาย ถึงเวลานั้นขอให้ท่านอ๋องทรงอภิเษกสตรีอื่นเป็นพระชายาเถิด
หลังจากที่เจ้าจิ่งได้ฟังจนจบก็โกรธขึ้นมาทันที
ท่านโหหมายความว่าอย่างไร ข้าเคยสาบานต่อลั่วเจิงว่า ชีวิตนี้นอกจากนางแล้วจะไม่แต่งงานกับสตรีอื่นอีก ชื่อเสียงอะไรนั่นข้าไม่เคยใส่ใจเลยสักครั้ง นอกจากนี้ข้อเสนอที่ท่านโหว่ามาเมื่อครู่ข้าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง นอกจากลั่วเจิงแล้วไม่มีใครมีสิทธิ์นั่งเกี้ยว8คนหาม และแต่งเข้าประตูใหญ่จวนเซ่อเจิงอ๋องของข้า
คนตระกูลไปนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจิ่งจะมีความหนักแน่นมากเพียงนี้ ขณะที่เกิดความตื้นตันขึ้นในใจ ก็ยิ่งเป็นห่วงไปลั่วเจิงที่หายตัวไป คนเป็นๆทั้งคนทำไมถึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นนี้ได้
หากข้าเดาไม่ผิด คนที่หาญกล้าพอจะลักพาตัวลั่วเจิงในเวลากลางคืน ไม่แน่
อาจมีความเกี่ยวข้องกับเซินกูเฉินที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
หลังจากที่ใคร่ครวญอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายเจ้าจิ่งมุ่งเป้าไปที่เซินกูเฉิน นับตั้งแต่เจิ้นกัวกงถูกราชสำนักกระชากลงจากตำแหน่ง ตระกูลเซินทั้งบนจรดล่างล้วนได้รับการลงทัณฑ์จากราชสำนัก มีเพียงเซินกูเฉินที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ราชสำนักจะติดประกาศจับแล้ว แต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆทั้งสิ้น ลั่วเจิงเคยพูดไว้หลายครั้งว่า ตราบใดที่เซินกูเฉินยังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นภัยอันใหญ่หลวงสำหรับพวกเขาอยู่ร่ำไป ก่อนหน้านี้เขาไม่เชื่อ แต่เมื่อใคร่ครวญดู การคาดเดาของลั่วเจิง ใช่ว่าไร้เหตุผลเสียทีเดียว เซินกูเฉินเป็นศัตรูที่ไม่อาจดูแคลนได้จริงๆ เมื่อได้ฟังคำของเจ้าจริง ไปเจิ้งเจียเองก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เขาลืมไปได้อย่างไร ตอนที่เขาถูกเจ้าโอสถขังอยู่ในคุกใต้ดิน บุรุษปิดหน้าที่สวมแหวนอินทรีผู้นั้นมีความเป็นไปได้ถึง9ส่วนที่จะเป็นเซินกูเฉิน บัดนี้เมื่อคิดดูให้ดี ผู้ที่ฉลาด ร้ายกาจและไม่อาจดูแคลนได้มากที่สุดในตระกูลเซิน หาใช่เซินเทียนเว่ยแต่เป็นเซินกูเฉิน บุตรชายอนุภรรยาตระกูลเซินที่แสดงกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตนมาตลอดผู้นั้นต่างหาก ในขณะที่คนตระกูลไปพยายามตามหาว่าที่เจ้าสาวไปลั่วเจิงบนรถม้าคันหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปตงอูมีหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีนั่งอยู่บนนั้น ฝ่ายชายมีดวงหน้าหล่อเหลา รูปร่างสูงสง่า ริมฝีปากประดับรอยยิ้มอ่อนโยน เขาทอดสายตามองสตรีในอ้อมกอดของตนด้วยสายตาประหนึ่งกำลังชื่นชมสมบัติแห่งโลกล่า สตรีที่พิงซบอยู่ในอ้อมแขนของเขา ใบหน้าค่อนข้างซีดเซียว ริมฝีปากขาวซีด สีหน้าดูอ่อนล้า มองเพียงแวบเดียวก็รู้ว่านางร่างกายอ่อนแอไร้เรี่ยวแรง เห็นได้ชัดว่าป่วยหนักหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีคู่นี้ หาใช่ใครอื่น ฝ่ายชายคือเซินกูเฉินที่หายสาบสูญไปพักใหญ่ ส่วนฝ่ายหญิงก็คือไปลั่วเจิงที่เขาใช้เล่ห์กลไปมากมาย กว่าจะชิงตัวมาได้ เมื่อเห็นว่าสตรีในอ้อมกอดที่หมดสติอยู่ค่อยๆลืมตาขึ้น เซินกูเฉินหลุบตาลง ถามเสียงเบาว่า เจ้าตื่นแล้วหรือ ไปลั่วเจิงไม่ได้ตอบเขาทันที แต่เบิกตาทั้งคู่ขึ้น มองสำรวจรอบด้านแวบหนึ่ง เมื่อนางพบว่าบุรุษที่ตนกำลังซบอย่างสนิทชิดเชื้อ คือเซินกูเฉิน สีหน้าพลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทั้งยังพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากอ้อมกอดของเขา
อย่าขยับ ร่างกายเจ้ายังอ่อนแออยู่มาก ไม่ควรขยับส่งเดช
เซินกูเฉินบังคับกอดนางไว้ในอ้อมแขน ทั้งยังช่วยดึงเสื้อคลุมชั้นนอกที่อยู่บนร่างของนางให้กระชับยิ่งขึ้น ถ้าข้าจำไม่ผิด ตอนนี้ฐานะของเจ้าน่าจะเป็นนักโทษประกาศจับของราชสำนัก หากข้าเป็นเจ้าคงหนีไปให้ไกลเท่าที่จะทำได้ อยู่ห่างจากเมืองหลวงให้มากที่สุด หาสถานที่ซึ่งไม่มีใครหาพบซ่อนตัว ไม่ใช่ทำเหมือนอย่างตอนนี้ ลักพาตัวว่าที่เจ้าสาวที่กำลังจะแต่งเข้าจวนเซ่อเจิ้งอ๋องมาไว้ในรถม้าของเจ้า และพาหนีไปด้วยกันกับเจ้า ไปลั่วเจิงสัมผัสได้ว่าสภาพร่างกายของตนเองย่ำแย่มาก อ่อนแอเหนื่อยล้า ปวดเมื่อยไร้กำลังไปทั้งกาย หากนางเดาไม่ผิด นางน่าจะถูกวางยาพิษ กล่าวได้ว่าเซินกูเฉินร้ายกาจนัก ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถลักพาตัวนาง ซึ่งมีวรยุทธ์ล้ำเลิศได้ โดยที่ไม่มีใครรู้เห็น เขาที่เป็นเช่นนี้ มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นศัตรูของนางถึงสองชาติภพโดยแท้ นางรับรู้ได้ว่ารถม้าที่ตนกำลังนั่งอยู่วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง เพียงแต่นางไม่รู้ว่าเขาจะพานางไปที่ใดกันแน่
ถูกต้อง เมื่อครู่เจ้าพูดถูก ข้าในตอนนี้เป็นนักโทษประกาศจับของแคว้นต้าฉี จะหนึ่งหรือสองคนก็ต้องหนีอยู่ดี เพราะฉะนั้นข้าย่อมต้องหาเพื่อนร่วมทางสักคน เดินทางไปด้วยกันกับข้า
พูดจบเขาก้มหน้าลงจุมพิษแรงๆบนแก้มของนาง
ลั่วเจิง ข้าบอกแต่แรกแล้ว ชาตินี้ไม่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนราคาแพงปานใด ข้าก็ต้องใช้ทุกวิถีทางชิงเจ้ามาเป็นของตัวเองให้ได้ เจ้าดูสิ ตอนนี้ข้าทำตามความปรารถนาของตัวเองได้แล้วมิใช่หรือ
ไปลั่วเจิงยกมือขึ้นเช็ดบริเวณที่ถูกเขาหอมด้วยความขยักขยง หากเจ้ายังมีสติอยู่น่าจะจำได้ วันนี้เป็นวันแต่งงานระหว่างข้ากับเจ้าจริง สามีข้ามีคนเดียว เขาแซ่เจ้าไม่ได้แซ่เซิน เซินกูเฉินมิได้แสดงความไม่พอใจต่อคำพูดทิ่มแทงของนาง เขาโอบนางไว้ในอ้อมกอดด้วยความดึงดัน หัวเราะเสียงเย็นทีหนึ่งแล้วพูดว่า
ตั้งแต่ตอนที่เจ้ายังไม่เกิด ปู่ของเจ้าก็ได้ยกเจ้าให้เป็นภรรยาข้าแล้ว เพราะฉะนั้นพรหมลิขิตระหว่างเจ้ากับข้าถูกสวรรค์กำหนดมาแต่แรกแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่อาจทำลาย ส่วนเจ้าจริง เขาเป็นเพียงตัวละครที่ไม่ควรปรากฏมาตั้งแต่แรก ในเมื่อระหว่างเจ้ากับเขาไม่มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันแล้ว ก็ควรลบชื่อของเขาออกไปจากความทรงจำของเจ้า จำเอาไว้ จากนี้เป็นต้นไป สามีของเจ้ามีเพียงข้าเท่านั้น
ไปลั่วเจิงนึกไม่ถึงว่าเซินกูเฉินจะหน้าด้านขนาดนี้ จึงหลับตาลงไม่สนใจเขาอีก ตอนนี้สภาพร่างกายของนางย่ำแย่มาก ความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียถึงขีดสุดทำให้นางไม่มีเรี่ยวแรงตอบโต้ สงสัยที่ราชสำนักออกประกาศจับ และค้นหาร่องรอยของเขาไปทั่วแคว้น แต่ไม่พบเสียที ไม่ใช่เพราะเซินกูเฉินร้ายกาจมาก แต่เป็นเพราะเขาซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงมาตลอด ไม่เคยคิดหนีไปไหน เขากำลังรอวันที่นางจะแต่งงานกับเจ้าจริง เพราะในวันนี้ทั้งเจ้าจิงและขุนนางทั้งหมดในราชสำนักจะต้องชะล่าใจแน่ คาดว่าคนเหล่านั้นคงไม่มีวันคิดถึงว่าเซินกูเฉินจะเลือกลงมือกับนางในวันนี้ ฉลาดมากจริงๆ ทั้งยังเจ้าเล่ห์มาก และมีความกล้ามากพอ สิ่งที่นางคาดไม่ถึงมากที่สุดคือ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะฉวยโอกาสตอนที่นางนอนหลับ ลักพาตัวนางออกจากจวนโหโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าคนในบ้านจะร้อนรนแค่ไหน หลังจากที่รู้ว่านางหายตัวไป และไม่รู้ว่าเจ้าจิ่งจะคาดเดาเส้นทางหลบหนีของเซินกูเฉินออกหรือไม่ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ